บูมอะทำบุญทำบุญทำบุญตลอดก็คือไม่ขาดบุญเลย
อะฮะ
จนมาเดือนที่แล้วโดนโกงอีกที
อา
โดนโกง
หมดตัวอีก
เดือนที่แล้วเพิ่งหมดตัวเหรอ
เดือนก่อนหน้านี้ค่ะเดือนที่แล้วเรื่องนาฬิกากับกระเป๋า
อืม
อืมๆๆๆอันนี้ได้ยินข่าวเหมือนกัน
คือบูมเป็นคนที่อะไรได้เงินทำหมดทีนี้
อืม
อืมๆ
ก็คือด้วยความที่เราเป็นเจ้านายที่มีลูกน้องบูมก็จะ
อืม
อือฮึ
เป็นคนที่ไม่มีกินไม่มีเที่ยวอะไรแต่สิ้นเดือนเราต้องจ่ายลูกน้องตรงเพราะลูกน้องเขามีลูกมี
อืม
อืม
พ่อมีแม่ที่จะต้อง
อืม
อือๆ
ดูแล
อืม
เราก็ต้องโอนเงินไปให้พ่อบูมก็จะ
อืม
อืม
สำรองเงินตรงนี้ไว้มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดอะที่แบบเหมือนลูกน้องร้านหมูกระทะอย่างเงี้ยทำเรื่องไม่ดี
อืม อืม
เราก็ไปแก้ให้
อืม
อืม
จนวันที่โดนโกงนาฬิกากับกระเป๋าไป1,200,000อะไรกับชีวิตวะ
เออ
แบบมันไม่ไหวแล้วมันไม่เอาอะไรแล้วก็
อืม
เพราะฉันก็รู้สึกว่าฉันทำดีที่สุดแล้วที่ผ่านมาก็ทำบุญก็ทำอืม
คือกลายเป็น ทำดีมาตลอดแหละที่ผ่านมาทำบุญทำอะไรมาแล้วทำไมต้องเจออีกหลังจากวันที่บูมเจอปุ๊บเนี่ยมันทำให้บูมรู้ว่าอ๋อ เฮ้ยเพื่อนเราเยอะมาก
ค่ะ
อืมมาช่วย
เพื่อนเราเยอะขนาดนี้เหรอในวงการบันเทิงนอกวงการนี่แหละมันเป็นผลบุญที่เราทำกำลังใจบูมดีมากเลยวันที่บูมหมดตัว
อืม
วันรุ่งขึ้นปุ๊บบูมทำงานเลยนะ
ไม่เสียใจ
เสียใจค่ะ
หมายถึงว่าไม่มีเวลาที่จะมานั่งเสียใจ
แต่วัน
<chuckles>
ใช่แล้วตอนนั้นว่าบูมก็มาขายแบรนด์เนมมือสองเนี่ยแหละค่ะ
แล้วเราไม่ไปจัดการคนที่โกงเราอะ
อืมๆ
คนที่โกงเราเนี่ยมันเป็น มิจฉาชีพมืออาชีพของเราออกปอยเปตแล้วบูมไม่ได้ไปรับส่งเองแต่บูมให้
อืม
อืม
คนของเราเนี่ยแหละไปเป็นคนจัดการให้แต่ว่าเราออกไปในนามเราไงเราขายในนามบูมเทยกะทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
อือๆๆ
ใช่ก็คือละรวมอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้โทษอะไรคือ
อืม คือทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อย
ถ้าไม่ปล่อยอ่ะ บูมจะเป็นประสาทไงคะ